Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องรีวิวกันวันนี้ผมได้เจ้าเครื่องบรรจุแคปซูลยามานั่นเองช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะก็มาถึงซีซั่น3แล้วนะเรามาทำฟ้าทลายโจรแคปซูลไว้ทานต้านโควิดกันนะอุปกรณ์ทั้งหมดนะสมุนไพรฟ้าทลายโจรแคปซูลใสรวมถึงเครื่องบรรจุแคปซูลนะส่วนรายละเอียดลิงก์ซื้อผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับก่อนไปทำนะให้ล้างมือและอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนนะส่วนคลิปนี้นะขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วและทำไว้แค่กินเองเท่านั้นส่วนใครจะใส่ถุงมือก็แนะนำเลยนะเพื่อความสะอาดและถูกหลักอนามัยนะครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องนะจะมีทั้งหมด6ชิ้นนั่นเองนะก็จะเป็นเพจต่างๆนะไว้สำหรับเป็นบล็อกสำหรับการบรรจุแคปซูลนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ดันยาเข้าไปนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จับนั่นเองนะตัวนี้ก็จะเป็นที่ปาดยานะสามารถปาดเข้าไปได้นะเพื่อบรรจุแคปซูลให้มันง่ายขึ้นนะครับ สำหรับบล็อกเพจ2อันนี้ไว้สำหรับดันยาลงไปในแคปซูลก่อนไปใช้นะให้ใส่ที่จับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เริ่มต้นให้แกะแคปซูลใสด้านยาวออกมาแล้วไปใส่ในบล็อกเพจอันนี้ให้เต็มเลยนะครับ เราสามารถตรวจสอบว่าช่องไหนเนี่ยที่เราลืมใส่ตัวแคปซูลก็ได้นะโดยการกดที่บล็อกนะจะเป็นสปริงเด้งออกมาจะเห็นว่าช่องไหนเนี่ยที่เรายังไม่ได้ใส่แคปซูลเพื่อเป็นการตรวจสอบว่าเราใส่ครบหรือยังนะ100ช่องเริ่มบรรจุตัวยากันเลยวันนี้ผมใช้ฟ้าทลายโจรแบบผงละเอียดนะบรรจุใส่เข้าไปแล้วก็ให้ใช้ช้อนเนี่ยใส่ผงยาแบบคร่าวๆไปก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ใช้ที่ปาดนะปาดซ้ำอีกรอบหนึ่งให้ครบทุกช่องนะก็จะมีอยู่100ช่องนะครับ ส่วนบล็อกอันนี้สำหรับดันยาให้แน่นขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้หรือใครจะใช้ก็แล้วแต่นะเพราะส่วนตัวลองแล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ตามคู่มือมีมาให้ก็เลยลองใช้ดูนะครับใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ายาผงเนี่ยมันเลอะเทอะกว่าเดิมแถมยังต้องมาเกลี่ยยาอีกรอบนะซึ่งถ้าใครอยากให้ยาผงแคปซูลแน่นขึ้นเนี่ยก็สามารถอัดเข้าไปอีกรอบนะตามนั้นได้เลยนะครับ ส่วนแคปซูลตัวสั้นนะครับให้ใส่ที่เพจสีส้มนะให้ครบ100ช่องก่อนตามคลิปและเดี๋ยวเราจะใช้เพจสีฟ้าอีกอันนะประกบกับเพจสีส้มเพื่อเอาไว้ดันเข้ากับแคปซูลตัวยาวที่เราบรรจุยาเอาไว้นะตรงฐานด้านล่างในการกดนะให้กดครบทุกด้านขั้นตอนนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะให้กดจนเพจเนี่ยสปริงมันดันและเด้งขึ้นมาสุดนะแล้วมันจะเด้งคืนกลับมานะครับก็อันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หาขวดใสมาใส่บรรจุได้เลย เพิ่มเติมนะครับจะมีแคปซูลยาบางส่วนเนี่ยจะบรรจุยาไม่เข้านะแต่มีส่วนน้อยนะอันนี้ผมลองทำครั้งแรกนะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่และจะมีบางส่วนนะที่ตัวยาแคปซูลเนี่ยกดยังไม่สุดนะก็เช็คดูและกดให้แน่นอีกรอบก็ถือว่าใช้ได้นะแต่มีส่วนน้อยมากๆนะถือว่าเครื่องช่วยบรรจุยาเนี่ยทำตามคาดหวังเอาไว้ได้ดีนะรวมๆแล้วเนี่ยมีประมาณ 2-3 เม็ดเท่านั้นนะที่มันมีปัญหานะเอาเป็นว่านี่ก็ขึ้นอยู่กับความเคยชินและการใช้งานครั้งแรกนั่นเองนะครับหรือที่บ้านใครมีกระปุกยาเหลือหรือจะใช้ทดแทนก็ได้นะขวดใสอันนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะแบบครบเซตเลยใครจะซื้อก็ทำตามได้เลยนะจัดตามได้เลยร้านและลิงก์ซื้อทั้งหมดนะผมจะลงรวบรวมไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็ลองทำดูนะไม่ยากมากจะมีแคปซูลตกหล่นบ้างที่ใส่ไม่เข้านะแต่ก็เป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะอันนี้ผมลองทำครั้งแรกนะอาจจะมีผิดพลาดได้นะแต่ถ้าทำบ่อยๆนะคล่องๆน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กันนะในช่วงโควิดแบบนี้สามารถบรรจุแคปซูลยาฟ้าทะลายโจรไว้ที่บ้านได้เองนะราคาต่อหน่วยจะถูกกว่าแบบที่ขายสำเร็จมาแล้วนะถ้าบ้านไหนมีหลายคนก็ทำไว้เยอะหน่อยนะน่าจะสะดวกมากมายเลยทีเดียวช่วงโควิดแบบนี้นะครับฟ้าทะลายโจรก็ถือว่าเป็นตัวเลือกยาสมุนไพรที่ช่วยต้านโควิดได้ดีนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมแชร์บอกคนรอบข้างด้วยนะครับ